สวัสดีครับพบกับ adpok จัดสเปคคอมกันอีกแล้วนะครับวันนี้ adpok ก็จะพามาดูคอมตู้ปลาสวยๆนะครับเครื่องนี้ก็จะเป็นคอมตู้ปลาแนว MATX นะครับก็จะเป็นไซส์กลางๆนะครับผมไม่เล็กไม่ใหญ่เนาะแถมพัดลมถึง 5 ตัวนะครับผมพัดลม RGB แล้วก็เครื่องนี้ลูกค้าใช้เป็นเมนบอร์ดระดับกลางนะครับผมตัว CPU นะครับก็เป็น i5-14500 นะครับมีถึง 14 core 20 thread บอกเลยว่าเอาอยู่ทุกเกมในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตเนาะในช่วงของการ render นะครับก็ทำให้งาน render เสร็จไวนะครับหรือว่าจะไปไลฟ์สดก็ทำได้อย่างสบายๆเลยนะครับตัวนี้โห core และ thread เยอะคือเหลือเฟือครับเพียงพอใช้งานได้ยาวๆ ตัวเมนบอร์ดครับผมเป็น MSI B760M A Wi-Fi นะครับผมตัวนี้ก็รับ Wi-Fi และบลูทูธได้ในตัวเป็นเมนบอร์ดเผื่อการอัปเกรดในอนาคตนะครับใส่แรมได้4แถวใส่ M2 ได้2ตัวนี่แบบนี้นะครับพอใส่กับเคสตัวนี้นะ นี่ ดูสวยงามดูเต็มมากเลยครับผม ต่อมาในส่วนของแรมครับผมก็เป็นแรม 32 กิก DDR5 นะครับ ช่วยให้การเปิดทำงานหลายจอหลายหน้าต่างเป็นไปได้อย่างลื่นไหลนะครับ เกมไหนที่ว่ากินแรมเยอะๆ เครื่องนี้ก็เอาอยู่ได้สบายๆ เครื่องนี้นะครับลูกค้าก็เลือกเป็นความจุ 1,000 กิกนะครับ เก็บไฟล์ได้เยอะ แล้วก็เป็น Gen 4 ด้วยนะครับ อ่านเขียน 6,000 เมกะไบต์ต่อวิเลยนะครับ แรงๆ เร็วๆ โยกย้ายไฟล์ได้อย่างรวดเร็วครับ ในส่วนของการ์ดจอผมเป็น 4060 Ti บอกเลยว่าการ์ดจอรุ่นนี้นะครับ 4060 Ti เนี่ยสามารถเล่นเกมปรับสุด Full HD ได้ลื่นแทบจะทุกเกมเลยนะครับ ใช้งานได้ <laughs> อีกยาวเลยผมกับการ์ดจอตัวนี้พร้อม backplate สวยงามป้องกันคราบขี้ฝุ่นต่างๆครับในส่วนของงานประกอบนะครับ ก็เก็บสายไฟให้เรียบร้อยครับผม ตัวการ์ดจอนะครับก็จะมีไฟ LED สีขาวแบบนี้ด้วยครับเท่ๆในส่วนของชุดระบายความร้อน นะครับเราก็อัปเกรดเป็นด้วยลมนะครับตัวนี้เย็นกว่า sink ที่แถมมานะครับ 10-15 องศาเลยเห็นเล็กๆแบบนี้บอกเลยว่าเล็กพริกขี้หนูจริงๆครับ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อ USB ครับผมมีไม่ถึง 3 พอร์ตนะครับที่เสียบหูฟังที่เสียบไมค์มีมาให้ครบ เคสตัวนี้นะครับก็จะเป็นเคสตู้ปลาแนวพาโนรามานะครับมองเห็นทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างสวยๆแบบนี้เลยนะครับขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับประหยัดพื้นที่ นี่สวยๆเลย ส่วนของตัวเคสเนี่ยเขาก็จะแถมพัดลมมาถึง 5 ตัวนะครับเป็นพัดลม RGB นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวพัดลมจะเป็นสีขาวแล้วก็ช่วยกระจายแสงได้ดีมาก อันนี้ป๊อกก็ปรับโหมดไฟที่ปุ่มตัวเคสนะครับ จะเป็นสีเหลืองนะก็ดู สวยนะ ตัดดำนะครับ สีเหลืองทองคือสวยมากไอ้ป๊อกจะกดนะปุ๊บนี่ ปรับสีได้ปรับไฟได้นะครับเห็นไหม ไม่ชอบไฟแล้วก็ปิดไฟได้เช่นกันนี่ หรือว่าเราจะปล่อย auto ก็ได้นะครับเอาละครับสำหรับใครที่สนใจสั่งประกอบคอมสั่งโน้ตบุ๊กกับ adpok นะครับก็ทักเพจทักไลน์มาเลยก็ได้นะครับลูมันโดลงเกมโปรแกรมพร้อมใช้ส่งฟรีมีปลายทางนะครับของทุกชิ้นเป็นมือหนึ่งทั้งหมดนะครับหรือว่าใครที่อยากประหยัดงบนะครับอยากได้ ของทุกชิ้นเป็นมือหนึ่งแต่ยกเว้นการ์ดจอเป็นมือสองให้ adpok หาการ์ดจอมือสองให้ก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ adpok ขอตัวไปก่อนนะครับครั้งหน้า adpok จะพามาดูสเปคอะไรงบเท่าไหร่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ adpok ด้วยนะครับสวัสดีครับ